เรื่องราวแฟนตาซีสุดจินตนาการของพ่อมดและผองเพื่อนจากหนังสือขายดีแฮร์รี่ พอตเตอร์ได้ทำให้หญิงสาวชาวอังกฤษที่ชื่อโจแอน โรลิงหรือที่มีนามปากกาว่า เจ เค โรลิง คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ยากจนกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับต้นๆของอังกฤษได้หลังการไล่มนต์สะกดนักอ่านทั่วโลกทำให้แฮร์รี่ พอตเตอร์ของ เจ เค โรลิง มียอดขายมากกว่า หกร้อย ล้านเล่มถือเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์นวนิยายโดยได้มีการแปลไปกว่า แปดสิบสี่ ภาษา แต่เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และสวยงามของเธอนั้นเป็นการเดินทางและทำงานหนักที่ยาวนานเต็มไปด้วยเรื่องราวความยากลำบากหยาดเหงื่อหยดเลือดและน้ำตาจนแทบเอาชีวิตไม่รอดเรียกได้ว่าเป็นยุคมืดของเธอเลยทีเดียวมารู้จักยุคมืดของ เจ เค โรว์ลิง ไปด้วยกันกับลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตเพราะทุกชีวิตมีเรื่องราวและทุกเรื่องราวมีสาระให้เราได้เรียนรู้หากชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมเรื่องราวยุคมืดของ เจ เค โรว์ลิง ได้เลยครับ โจแอน โรลิงหรือที่มีนามปากกาว่า เจ เค โรว์ลิง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในเมืองเยสกรอสเตอร์เชียร์ในครอบครัวชนชั้นกลาง โดยพ่อแม่ของโจแอนถือเป็นนักอ่านหนังสือตัวยงด้วยกันทั้งคู่ทำให้ที่บ้านมีหนังสือมากมายทั้งพ่อและแม่คอยอ่านหนังสือให้ลูกๆฟังเป็นประจำโดยเฉพาะแม่จะมีอิทธิพลต่อโจแอนอย่างมากทำให้เธอมีความรักในการอ่านหนังสือจนสามารถแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับกระต่ายน้อยได้ตั้งแต่อายุเพียงหกขวบเท่านั้น จนเมื่อเธออายุ สิบสอง ปีเธอได้เขียนเรื่องสั้นที่ชื่อว่าเพชรคำสาปเจ็ดเม็ดเรียกได้ว่าจากการเป็นนักอ่านนำเธอสู่โลกแห่งจินตนาการในการเป็นนักเขียนตั้งแต่อายุอย่างน้อยจนเมื่อถึงชั้นมัธยมชีวิตของเธอก็เริ่มมีปัญหาเพราะในช่วงนั้นพ่อกับแม่ของเธอมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้งและเนื่องจากโจแอนสนิทกับแม่และรักแม่ของเธอมากทำให้เธอเริ่มมีปัญหากับพ่อตามไปด้วยบรรยากาศภายในบ้านเริ่มไม่สงบสุขเธอจึงไม่ค่อยอยากอยู่บ้านนักเธอเริ่มมีอาการย้ำคิดย้ำทำเธอเริ่มสูบบุหรี่ฟังเพลงร็อก alternative หนักๆและใช้อายไลเนอร์สีดำเพื่อเป็นการแสดงความเป็นกบฏต่อพ่อของเธอต่อมาแม่ของเธอล้มป่วยลงด้วยอาการที่เรียกว่าโรคเส้นเลือดเสื่อมแข็งหรือโรค เอ็ม เอส ทำให้แม่ของเธอไม่สามารถทำงานต่อไปได้ต้องออกมาอยู่บ้านเฉยๆทำให้บรรยากาศภายในบ้านยิ่งตึงเครียดมากขึ้นและสุดท้ายพ่อแม่ของเธอก็ได้หย่าร้างกันในที่สุด จนเมื่อจบชั้นมัธยม เธอตั้งใจจะเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แต่ปรากฏว่าเธอไม่ผ่านเกณฑ์การรับของทางมหาวิทยาลัย เธอจึงต้องเปลี่ยนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเอ็กเซเตอร์แทน โดยเธอเลือกเรียนในด้านภาษาฝรั่งเศสและวรรณกรรมคลาสสิก เพื่อหวังว่าจะได้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่สองของเธอ ในขณะที่เธอก็ยังคงใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนอยู่ตลอด จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เธอก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาภาษาฝรั่งเศส เมื่อเรียนจบเธอได้ย้ายออกมาอยู่กับเพื่อน และเริ่มทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวให้กับองค์กรพัฒนาเอกชนที่ชื่อ Amnesty ในกรุงลอนดอน และในระหว่างนั้น เธอก็เริ่มเขียนนิยายประโลมโลกสำหรับผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันด้วย แต่ก็ไม่ได้รับการตีพิมพ์ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เธอวางแผนจะย้ายไปอยู่กับแฟนหนุ่มของเธอที่เมืองแมนเชสเตอร์ เธอจึงต้องเดินทางไปไปมาๆระหว่างกรุงลอนดอนกับแมนเชสเตอร์อยู่บ่อยครั้ง ทำให้เธอต้องใช้เวลาเดินทางอยู่บนรถไฟเป็นเวลานานๆ และระหว่างการเดินทางด้วยรถไฟนี่เองทำให้จินตนาการนักเขียนของเธอฟุ้งกระจายไปทั่ว ตัวละครต่างๆที่ต่อมาได้เห็นปรากฏอยู่ในหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์ค่อยๆแวบเข้ามาในจินตนาการของเธอเป็นระยะระยะ และเรื่องราวการเขียนนิยายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอสู่การมีชื่อเสียงและความร่ำรวยในอนาคตก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพียงแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิ จากตรงนี้เธอกำลังจะดำดิ่งสู่ยุคมืดที่ตัวเธอเองก็คาดไม่ถึง และเธอต้องเอาชีวิตรอดออกมาจากมันให้ได้
การเดินทางในชีวิตของเธอ ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปพร้อมๆกันกับเรื่องราวของแฮร์รี่ พอตเตอร์ โดยที่จะมีผู้ชายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเธอ ซึ่งจะเป็นตัวละครสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ในการที่จะนำพาชีวิตเธอ และเรื่องราวของแฮร์รี่ พอตเตอร์เนี่ย ไปสู่จุดที่เรียกว่าเป็น มุมมืดอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากที่เธอย้ายไปอยู่กับแฟนหนุ่มที่แมนเชสเตอร์ และได้เข้าทำงานเป็นพนักงานชั่วคราวให้กับหอการค้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ พร้อมๆกับการเริ่มเขียนต้นฉบับแฮร์รี่ พอตเตอร์ไปด้วย ไม่นานหลังจากนั้นแม่ของเธอก็ได้เสียชีวิตลงจากอาการเส้นเลือดเสื่อมแข็งที่เธอเป็นมายาวนาน ซึ่งการเสียชีวิตของแม่นั้นมีผลกระทบต่อเธออย่างรุนแรง และในเวลาเดียวกันนั่นเองที่ความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนหนุ่มเริ่มมีปัญหาและต้องเลิกลากันไปในที่สุด พร้อมๆกับการตกงานจากการเป็นลูกจ้างชั่วคราวอีกด้วย เมื่อทุกอย่างประเดประดังเข้ามาหาเธอพร้อมๆกันเช่นนี้ สิ่งแรกที่เธอคิดได้คือเธอต้องรีบหางานทำเพื่อหาเลี้ยงชีพของตนเองก่อน แล้วเธอก็ได้พบประกาศรับสมัครงานสอนภาษาในต่างประเทศ ซึ่งเธอก็คิดว่ามันเป็นงานที่เหมาะกับเธอที่สุดแล้ว เธอไม่รู้เลยว่างานใหม่ที่เธอกำลังจะไปทำนั้น จะทำให้เธอต้องตกหลุมลึกในชีวิตจนแทบเอาตัวไม่รอด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในวัย ยี่สิบห้า ปี โจแอน โรลิงตัดสินใจที่จะเดินทางไปทำงานสอนภาษาอังกฤษที่เมืองปอร์โต ประเทศโปรตุเกส ซึ่งเธอสามารถใช้เวลาเขียนหนังสือในตอนกลางวัน และสอนหนังสือในตอนกลางคืนได้ หลังจากมาอยู่โปรตุเกสได้ ห้า เดือน คืนหนึ่ง ณ ผับกลางกรุงปอร์โต เธอได้พบกับหนุ่มหล่อชาวโปรตุเกสที่ชื่อ จอร์จ อาลันเตส วัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นนักศึกษาด้านวารสารศาสตร์อยู่ เขาและเธอต่างปิ๊งกันในผับแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากทั้งคู่ต่างเป็นนักอ่านและสนใจหนังสือและนักเขียนคนเดียวกันที่ชื่อเจน ออสเตน ผู้เขียนหนังสือที่ชื่อ Sense and Sensibility ทั้งสองพูดคุยกันเกี่ยวกับหนังสือดังกล่าวอย่างออกรสออกชาติ และทั้งสองก็ลงเอยด้วยการแลกเบอร์โทรศัพท์กัน หลังจากนั้นการสานสัมพันธ์ระหว่างสองหนุ่มสาวก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้นัดพบกันบ่อยขึ้น จนในที่สุดพวกเขาก็จบลงบนเตียงอย่างสุขสม ความสัมพันธ์อันเร่าร้อนของคนทั้งสองนำพาให้พวกเขามาอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์เก่าๆซอมซ่อที่มีเพียงห้องนอนและครัวเล็กๆเท่านั้น สิ่งของที่โจแอนนำติดตัวมานอกจากเสื้อผ้าและหนังสือ The Lord of the Rings ที่ถูกอ่านจนเปื่อยยุ่ยแล้ว ก็มีต้นฉบับงานเขียนเรื่อง Harry Potter ติดตัวมากับเธอด้วย เธอเก็บความลับเรื่องการเขียนหนังสือของเธอไว้ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้เอางานเขียนเรื่อง Harry Potter มาให้อาลันเตสลองอ่านดู เขาอึ้งและชื่นชมในฝีมือการเขียนของเธออย่างมาก เธอวางโครงเรื่องและใส่รายละเอียดได้ดีจริงๆ เขารู้เลยว่าหนังสือเล่มนี้ต้องดังอย่างแน่นอน
ด้วยความที่ทั้งสองเนี่ยนะครับเป็นศิลปินนักอ่านด้วยกันทั้งคู่นะครับเขาทั้งสองก็เลยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในงานเขียนชิ้นนี้นะครับหลายครั้งเลยที่อารันเตสเนี่ยได้ แนะนำบางสิ่งบางอย่างบางจุดให้กับโจแอนซึ่งถ้าเธอเห็นด้วยเธอก็ยินดีที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับในงานเขียนเรื่องแฮร์รี่ พอตเตอร์นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางอารันเตสเมื่อเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้ไปเป็นนักข่าวของสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะครับสำหรับทางโจแอนก็ยังคงเป็นครูสอนภาษาอยู่ที่โรงเรียนเช่นเคย แล้วก็เขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์ต่อไปด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยก็น่าจะเป็นไปด้วยดีนะครับ ก็ต้องติดตามดูกันต่อว่าหลังจากนี้แล้วชีวิตของคนทั้งคู่ พร้อมกับหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่เขียนเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
หลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดของสองหนุ่มสาวก็เกิดขึ้น เมื่อโจแอนเกิดตั้งท้องลูกคนแรก ทั้งสองตกใจมาก เพราะต่างรู้สึกว่าพวกเขายังไม่พร้อมจะมีลูก อย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ตั้งตารอรับขวัญลูกคนแรกของพวกเขา แต่เคราะห์หามยามร้ายก็มาเยือน เมื่อโจแอนเกิดแท้งลูกไป และแล้วความรักที่เร่าร้อนและดูดดื่มของพวกเขาก็เริ่มมีปัญหาตามประสาคู่รักหนุ่มสาว ทั้งคู่เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยขึ้น และเมื่ออาราเตสเริ่มมีการใช้ยาเสพติด เขาก็เริ่มลงไม้ลงมือกับโจแอนเมื่อมีปากเสียงกัน และจากการใช้ยาเสพติดของเขานี่เอง ต่อมาอารันเตสจึงถูกให้ออกจากงานนักข่าวของเขาในที่สุด ไม่นานหลังจากการแท้งลูกคนแรก โจแอนก็ตั้งท้องอีกครั้ง และในคราวนี้อารันเตสได้ขอเธอแต่งงานทันที โจแอนถลำลึกลงไปอีกในความสัมพันธ์ของเธอกับผู้ชายที่มีปัญหาทางอารมณ์ และการใช้ยาเสพติดด้วยการมีลูกและจดทะเบียนสมรสกับเขา ทั้งคู่ได้แต่งงานและจดทะเบียนกันในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่สัญญาณของปัญหาก็เริ่มปรากฏให้คนรอบตัวของโจแอนได้เห็น เพื่อนๆของเธอต่างสงสัยในตัวของชายคนนี้มาก เพราะทุกคนมองเห็นว่าเขาเป็นคนขี้หึงอย่างร้ายกาจมีอารมณ์ไม่มั่นคงและรุนแรง ขนาดก่อนการแต่งงานทั้งคู่ยังทะเลาะกันในร้านกาแฟจนต้องมีคนแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุก่อนที่จะเกิดเรื่องราวบานปลายไปกว่านั้น หลังการแต่งงานอารันเตสเข้าครอบงำชีวิตของโจแอนอย่างเบ็ดเสร็จ เขาเริ่มเกิดความระแวงไม่ไว้ใจเธอกลัวเธอหมดรักเขาและจะหนีเข้าไปอารันเตสรู้ดีว่าต้นฉบับเรื่องแฮร์รี่ พอตเตอร์คือชีวิตของเธอเขาจึงยึดมันไว้เป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้เธอหนีไปจากเขา โจแอนรู้ถึงภัยตรงนี้เธอจึงต้องค่อยๆคิดและเตรียมการสำหรับตัวเธอด้วยการแอบเอาต้นฉบับของเธอไปถ่ายเอกสารทีละนิดทีละนิดเพื่อไม่ให้เขารู้แล้วนำไปเก็บไว้ที่โรงเรียนที่เธอเป็นครูสอนอยู่ จนในปีถัดมาเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนใหม่ที่ชื่อเจสสิก้า หลังจากคลอดลูกได้เพียงสองเดือนก็เกิดเหตุรุนแรงที่เป็นจุดแตกหักของเธอกับอาราเตส เธอตัดสินใจว่าเธอจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเธอจึงได้บอกเขาว่าเธอหมดรักและขอเลิกกับเขา อารันเตสโกรธมากเขาด่าทอเธออย่างรุนแรงแล้วไล่เธอให้ออกไปจากบ้านในคืนนั้นโดยไม่ให้เธอเอาลูกและต้นฉบับไปด้วยแต่เธอไม่ยอมไปจนกว่าจะได้ลูกไปกับเธอด้วยเขาจึงได้ลงไม้ลงมือกับเธออย่างรุนแรงแต่เธอก็ตอบโต้เขามีการต่อสู้กันอยู่สักพักหนึ่งและเขาก็กระชากลากเธอโยนออกไปข้างถนนในเช้ามืดวันนั้น จนตอนเช้าโจแอนได้ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเธอพร้อมเจ้าหน้าที่ได้กลับมาที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้งและสามารถนำตัวลูกสาวพร้อมต้นฉบับแฮร์รี่ พอตเตอร์ออกมาได้ หลังจากนั้นเป็นเวลาถึงสองสัปดาห์ที่เธอต้องหลบๆซ่อนๆอยู่ในโปรตุเกสเพื่อป้องกันไม่ให้เขาตามหาตัวเธอและลูกเจอเพื่อเตรียมการหนีกลับอังกฤษ ในที่สุดเธอก็สามารถหนีกลับมาอังกฤษได้พร้อมลูกสาวและต้นฉบับแฮร์รี่ พอตเตอร์
เมื่อเธอกลับมาถึงที่อังกฤษได้นะครับเธอก็ไปขอพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของน้องสาว ที่เมืองเอดินบะระ ที่สกอตแลนด์นะครับ ซึ่งเธอก็ไปอยู่กับน้องสาวได้เพียงระยะหนึ่งเท่านั้นน่ะเนื่องจากว่าน้องสาวเขาก็เพิ่งจะแต่งงานได้ไม่นานเธอก็ไม่อยากจะไปเป็นภาระให้กับเขานะครับ สักพักหนึ่งเธอก็ ย้ายออกมาไปเช่าอพาร์ตเมนต์ถูกๆโทรมๆอยู่กับลูกสาวตัวน้อยของเธอเนี่ยนะครับ ตอนนี้เธอได้กลายเป็น คนจนยุคใหม่ของอังกฤษไปโดยปริยายแล้วครับ
โจแอนกลับมาอังกฤษอย่างคนว่างเปล่าชีวิตของเธอไม่มีอะไรเหลือเลยเธอเรียนจบมหาวิทยาลัยมาแล้วเจ็ดปีแต่ตอนนี้ไม่มีอาชีพไม่มีการงานไม่มีบ้านไม่มีเงินมีเพียงลูกเล็กๆติดตัวมาด้วยหนึ่งคนพร้อมกองกระดาษเปื้อนน้ำหมึกที่เต็มไปด้วยความฝันลมๆแล้งๆของเธอเธอใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินสงเคราะห์จากทางการ เธอรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตอย่างแรงจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าถึงกับคิดฆ่าตัวตายเธอต้องเข้ารับการบำบัดทางการแพทย์เป็นเวลากว่าเก้าเดือนกว่าอาการจะดีขึ้น และในที่สุดเธอได้ยื่นฟ้องหย่ากับสามีจอร์จอาราเตสที่ตอนนี้กลายเป็นคนว่างงานที่ติดยาไปโดยสมบูรณ์แล้วไม่ไหวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ระหว่างดำเนินคดีฟ้องหย่าอาราเตสออกตามล่าโจแอนและลูกสาวไปจนพบที่สกอตแลนด์ทำให้ทั้งสองแม่ลูกตกอยู่ในความหวาดกลัวจนต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมายสุดท้ายเขาถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าใกล้พวกเธออีกและในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาต้องแพ้คดีฟ้องหย่ากับโจแอนทำให้สองแม่ลูกกลายเป็นอิสระในที่สุด แม้จะมีข้อโต้แย้งในทางกฎหมายอยู่บ้าง ในเรื่องการดูแลบุตรและความเกี่ยวพันทางทรัพย์สินในเวลาต่อมา เมื่ออาการของเธอดีขึ้น สิ่งที่ช่วยให้เธอใช้ชีวิตอย่างมีความหวังต่อไปได้ คือแฮร์รี่ พอตเตอร์ ตัวละครในจินตนาการของเธอ ที่กลับมาปลุกความหวังให้เธอได้กลับมาสู้อีกครั้ง เพราะมันใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้ว หลังจากทุ่มเทเขียนมาอย่างยาวนาน และไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ชีวิตของเธอมีเพียงสิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นทางรอดเดียวของเธอ มันคือสิ่งที่เธอเก่งที่สุด ทำได้ดีที่สุด เธอต้องเขียนมันต่อไปเพื่อตัวเธอและลูกสาวของเธอ หลังจากนั้นเธอก็เอาความคิดสติปัญญา ความทุกข์ยากและความฟุ้งซ่านต่างๆ มาทุ่มลงในงานเขียนอย่างบ้าคลั่ง เธอเที่ยวไปเขียนหนังสือในที่ต่างๆ พร้อมเข็นรถของลูกสาวไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นในสวนสาธารณะหรือตามร้านกาแฟ เธอทุ่มทั้งชีวิตให้กับหนังสือเล่มนี้
โจแอน โรลิงเนี่ย ได้ กล่าวไว้ในภายหลังนะครับเกี่ยวกับ การเขียน เรื่องแฮร์รี่ พอตเตอร์ใน เล่มแรกเนี่ย เธอเขียนแสดงความรู้สึกแล้วก็บ่งบอกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเธอไว้ชัดเจนมากนะครับเธอบอกว่าการเขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์ในเล่มแรกอันเนี้ย ได้ช่วยชีวิตของเธอไว้นะครับแล้วก็ความกังวลต่างๆเกี่ยวกับความรักการสูญเสีย การพลัดพรากความตายต่างๆมันได้ถูกสะท้อนลงไปอยู่ในหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์เล่มแรกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ในที่สุดเธอก็เขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์ศิลาอาถรรพ์ซึ่งเป็นเล่มแรกได้สำเร็จ โดยมีสำนักพิมพ์ Bloomsbury Press สนใจจัดพิมพ์จำหน่ายให้เธอ โดยทางสำนักพิมพ์เสนอให้เธอใช้นามปากกาที่ไม่ใช่ชื่อโจแอนโรลิงเพราะเกรงว่าเด็กผู้ชายซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่อยากอ่านหนังสือที่เขียนโดยผู้หญิง จึงขอให้เธอใช้ตัวย่อสองตัวแทนชื่อเต็ม และเนื่องจากเธอไม่มีชื่อกลาง เธอจึงเลือกตัว K ซึ่งย่อมาจากแคทเธอรีนอันเป็นชื่อย่าของเธอมาเป็นตัวย่อตัวที่สองของนามปากกา เพราะสามารถออกเสียงได้ง่าย ลื่นไหล คล้องจอง J กับ K และดูมีความแข็งแรงเข้มแข็งมากขึ้น เธอจึงกลายเป็น เจ เค Rowling นับแต่นั้น โดยเธอได้รับเงินล่วงหน้าประมาณ สี่พัน เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห นึ่งแสนสี่หมื่น บาทสำหรับหนังสือชุด Harry Potter เล่มแรกนี้ ซึ่งถือเป็นเงินจำนวนน้อยมาก แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา ห้า เดือนให้หลัง หนังสือเล่มนี้ก็ได้รับรางวัล Nestle Smarty Book Prize จากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้รับรางวัล British Book Award สาขาหนังสือเด็กแห่งปี และตามด้วยรางวัล Children Book Award จนในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีการจัดการประมูลเพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์ในการตีพิมพ์หนังสือชุด Harry Potter ที่อเมริกา และสำนักพิมพ์ Scholastic ชนะการประมูลด้วยมูลค่าลิขสิทธิ์ที่สูงถึง หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านหกแสน บาท และนับจากนั้นทุกอย่างก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้อย่างที่ทราบกัน เจ.เค.โรว์ลิง และหนังสือ Harry Potter ของเธอได้สร้างปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกทั้งในด้านยอดขายและความนิยมในรูปแบบต่างๆที่เกินคาดทั้งหนังสือภาพยนตร์เกมและอื่นๆทำให้ เจ.เค.โรว์ลิง กลายเป็นผู้หญิงที่รวยติดอันดับต้นๆของเกาะอังกฤษ ภายหลังเธอได้แต่งงานใหม่กับนายแพทย์เนลเมเร่และมีครอบครัวที่มั่นคงสงบสุขในปัจจุบัน จากความสิ้นหวังความยากจนและการถูกทำร้ายกว่าจะผ่านยุคมืดสู่แสงสว่างมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอก็ผ่านมันมาได้ด้วยความมุ่งมั่นอดทนและไม่ยอมแพ้จนประสบความสำเร็จอย่างสวยงามในที่สุด หากชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยนะครับขอให้พลังจงอยู่กับทุกท่านจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ